สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอกปลายสุภูสุคนครับผมเป็น เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินครับ นี่อยู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับพี่น้อง มาเบิงมาไล่พี่น้อง มาลัย พี่หนิงทินกร มาลัยพี่หมีนันทิดานะครับเนาะแล้วก็มาลัยของทีมงานครับพี่น้อง ดูแลอยู่จุดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด เดี๋ยวมาไล่มาให้กะ ผมมาเลยนะครับ เด้อจะให้ทีมงานเฮานะพี่น้องเนาะช่างน้อยเฮ็ดที่อันมาไล่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผมมาเช็คว่านี่ซื้ออัน เอฟ ซี ท่านใดอันส่งมาให้แล้วนะพี่น้องพี่น้องปะไปชมบรรยากาศพี่น้องพี่น้องเป็นกระดาษพี่น้องนี่เป็นรายชื่อนะครับเนาะรายชื่อนะครับเนาะรายชื่อนะครับ รายชื่อมาลัยครับผมของพี่หมีแล้วก็ มาแบบว่ามา มาเบิ่งรายชื่อแล้วก็เขียนแล้วเอาไปเฮ็ดพี่น้อง แล้วก็เรื่องรอชมคลิปสร้างหน่อยว่าเฮ็ดมาลัยให้ไผแหน่พี่น้อง เป็นบรรยากาศบ้านพักพี่น้องนะบรรยากาศอยู่ครัวเดี๋ยวมา คุยกับพี่หมีนันทิดานะครับเนาะมาคุยกับเพิ่น ว่าเป็นจังไดมาไล่รอบนี้สิได้หลายบ่พี่น้อง มาไล่รอบนี้จะได้เยอะขนาดไหนครับผม พี่น้องปะ สวัสดีครับพี่หมีครับผมเฮ็ดจังครับนี่
กินมักซิดาค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องนะว่าเป็นตาเสียบอยู่แล้วครับ
แม่เตี๋ยวแล้วคนเจียวมาให้กินมาเฮียเฮ็ดเจียวให้กินก็น่าจะสิได้เตียบน้ำหมูใส่แม่เตี๋ยวอะ
นะ ครับผม นั่งคุยกับพี่หมีเป็นจังไดรอบนี้โชว์เป็นจังไดครับอาการ
จ้ะ อู้อลังการอลังการแห้งค่ะ แบบว่า
โชว์ครั้งนี้รอบที่สิบหกเนาะ
แมนค่ะบอดให้ เออเป็น สวมบทบาท
ครับผม
ตัวนี้นะคะ <laughs> จะให้พี่น้องรอเบิ่งค่ะ พี่น้องรอแบบว่า คือเราคิดออกมาแบบว่าให้ซ้ำอันเก่าเลยจั่งซี้นะค่ะพี่น้องต้องได้เบิ่งอันใหม่ที่มัน
ครับผม
มันดีๆยิ่งขึ้นไปอีกจั่งซี้นะค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ทุกทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงบ่ว่าสิเป็นจั่งช่างน้อยจั่งซี้บางทีเพิ่นก็เอิ้นไปแสดงเดะเป็นแอดมิน
แมน เฮ็ดหันให้นี่ซอยนะครับ
<laughs> ค่ะแม่นค่ะ
ไปยกหันยกนี่ซอยยกฉากยกหยังสิพี่น้อง
แม่นค่ะต้องมีส่วนร่วมในในในตรงนั้น
ครับ
น้องทีม costume จั่งซี้อู้เพิ่นเพิ่นเตรียมตัวมื้อวานนี้มาซ้อมใส่กันเพิ่นก็ซ้อมของเพิ่นเราก็ซ้อมของเรามื้อวานนี้มามาลองซ้อมใส่กันเบิ่งจั่งซี้นะค่ะก็ อู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเก่งอะเพิ่นเฮ็ด
เป๊ะครับผมที่เป๊ะคอตูมทีมนี้เป๊ะมากเลย
เป๊ะมากเลยแม่นค่ะ แม่แม่ปอจั่งซี้แม่คิงจั่งซี้นะคะหลายๆแม่จูนจั่งซี้ค่ะ
ครับแม่ปอแม่คิงครับเนาะ ครับมาดามจูน
มีแต่คนเก่งๆเลยค่ะน่ารักทุกคนเลยนะคะพี่น้อง
ครับ คือว่าทีมนี้คือว่าเป๊ะนะพี่
แม่นค่ะ
มีเนาะเป๊ะมาก
แม่นชุด
ซ้อมฮอดชั่วโมงครับบ่ขึ้น
โอ้สี่ทุ่มค่ะสี่ทุ่มคือคือหม้องย่างนี่คือสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าจั่งซี้นะค่ะ
ซ้อมใหญ่ตลอดเนาะอืมครับผม
แม่นคือย่างได้ก็คือสี่ทุ่มตลอดซ้อมบ่าย
ครับ
ไหลไปจนฮอดสี่ทุ่มพุ่นล่ะค่ะพี่น้องอาจารย์นักดนตรีจั่งซี้เพิ่นก็โอ้เอาเอาทุกเม็ด <laughs> เอาทุกเม็ดค่ะบ่ว่าสิเป็นทีมทางอาจารย์เครื่องเสียงจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เพิ่นก็เต็มที่คือกันทุกคนนะคะ
อืมครับ ครับผม
ค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ค่ะรอติดตามเบิ่งค่ะมันสิตื่นเต้นอลังการขนาดใดนะคะแต่รับรองว่าคุ้มคุ้มเกินเกินราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ แม่นโอ้คุ้มอีหลีพี่น้อง
คุ้มอีหลี
แม่นว่าเฮ็ดแบบว่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ชุดจั่งซี้ก็เปลี่ยนตลอดเนาะ
โชว์อลังการตลอดครับผม
เมื่อวานโอ้ดีใจแรงเมื่อวานนี้บอสว่าพี่หมีเอาใส่ชุดให้หนูแหน่เด้อเพิ่นสิไปตัดชุดให้ว่าซั้นน่ะแม่นค่ะ
อืมโอ้สิตัดสุดให้แม่นบ่ครับเนี่ยโอ้คือดีใจนำแท้บัดนี้โอ้ดีๆๆสุดยอดสุดยอด
<laughs> ดีใจบักคัก <laughs> เพิ่นดูแลลูกน้องดีหลายค่ะพี่น้องบอสเพิ่น
อืมโอ้ดีๆครับกับอาหารการกินอะไรเด้อพี่น้องแบบหลายเลยครับผม
แม่นค่ะ มื้อวานนี้ก็มาให้น้าหนิงบ่สามตัวเสื้อสามตัวให้น้าหนิงให้น้องเต้ยจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็ดูแลเบิด
แม่นสามตัวมีแต่ตัวงามพี่น้อง แม่น สุดยอดครับบอสแพรวบอสบิ๊กสุดยอดมาก
ดีคัก แม่นค่ะเพิ่น
ของอันของพี่หมีกำลังสิสร้างตัดเนาะบัดนี้
แม่นค่ะเพิ่นว่าพี่หมีเอาบัตรเอาใส่ชุดให้หนูแหน่เด้อว่าซั้นโอ้
อืมดีมากครับ สุดยอดสุดยอด
เมื่อก็ดีใจโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะบอสเพิ่นส่งให้เพิ่นเพิ่นก็สิเบิ่งมาให้นั่นล่ะค่ะเอา
ครับผม
เอาให้เพิ่นเบิ่งอันใดเหมาะสมเพิ่นก็ให้เพิ่นจัดมาจั่งซี้นะคะ
ครับ ครับผม
เรามีหน้าที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะฝากพี่น้องติดตามรับชมเด้อัค่ะเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะจ๊ะ
คร บ ครับขอบคุณหลายพี่หมี
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ นี่พี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศ
นี่แม่เตี้ยมาแล้ว
อเมเตี้ย
น้องเตี้ยว่าซั่นแล้วว่า
ซาเนี่ยเอ้ยน้องเตี้ยท่าน
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเป็นเอ่อแม่ครัว
อันนี้กะเพิ่นกะกำลัง
ดูแลการกิน ดูแลการกิน
กำลัง ตัดชุดให้อยู่ค่ะ แม่ครัว
ชุดหยังแม่
อืม
ชุดแม่ครัว
แม่ครัวชุดหยังแม่ครัวชุดชุดกันเปื้อนบ่
ชุดแม่ว่า
แม่นจ้าเออสิแม่นคือชุดกันเปื้อนนี่ล่ะคือ
โอ้ครับผมเดี๋ยวแม่ครัวสิดูแลอาหารการกินให้ทีมงานทุกๆ
แล้ว
แม่นค่ะ
คนครับผม
แม่เตี้ยกะล่อพวงมาลัยอยู่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะล่วงหน้า
ครับ
ฝากแม่เตี้ยเนี่ยเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้แม่เตี้ยน้ำแน่นะคะ
ครับผม ครับ ครับ นี่เป็นครัวเฮาสะอาดสะอาดนี่พี่น้องแม่ครัวชื่อครัวของเราสะอาดสะอาดคือว่าทำความสะอาดตลอดครับผม เอาเบิ่งกับข้าวพี่น้องกับข้าวหลากหลายครับผมมื้อนี้กับข้าวแซ่บครับแม่เตี้ยเฮ็ดมื้อนี้
ผัดเผ็ดปลาดุก
วันนี้มีมีหยังมีเตี้ยมื้อนี้
ผัดเผ็ดปลาดุก
พี่น้องละ แบบแซ่บเด้อครับ
ผัดเผ็ดปลาดุก
โอ้แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องครับผัดเผ็ดตัวนี้มันหอมพอดีทอดก่อนนะแม่เตี้ยเนาะ
แม่น
พอดีทอดสูตรก่อนเลยพี่น้องทอดแล้วก็เอามาผัดเผ็ดครับแซ่บครับพี่น้อง
ยังบ่ข้าว
จะมาข้าวเพิ่นว่า กับข้าวหลายครับกับข้าวนี่ครับหม้องนึง
ต้มปลานิ่น
นี่ต้มปลานิลด้วยครับต้มปลานิล ต้มปลานิลแซ่บเด้อพี่น้องต้มปลานิล
ต้มยำน้ำซั่ว
ครับ นี่ครับอาจารย์ดนตรีเพิ่นมากินแล้วเพิ่นก็เตรียมตัวซ้อมพี่น้องบัดนี้เตรียมตัวซ้อมนะครับเนาะ นี่ครับต้มปลานิล เป็นบรรยากาศกินข้าวกินน้ำเว้าน้องหัวม่วนกันพี่น้องอยู่นี่ครับผม แล้วก็ มาเสกมาไล่แน่มาเล่นน้ำพี่หมีพี่นิ้งแน่พี่นิ้งน้าห้องครับพี่นิ้งเอาไปเตรียมตัวครับผมเตรียมตัวซ้อม นี่เป็นขนมจีนน้ำยาครับพี่น้องขนมจีนน้ำยา คือตาเสียนะครับกับข้าวหลากหลาย เพิ่น แบบว่าเฮ็ดให้ทีมงานกินแบบอิ่มหนำสำราญนะครับแพรวพราวแสงทองสุดยอด อันนี้เป็นเม็ดเตี้ยยังไม่เตี้ยนี่แม่ละไม้บ่นี่
อู้น้ำใหม่
อูทำไมพี่น้องนะ แต่แซ่บแต่แซ่บอูทำไมครับผมนี่ครับบรรยากาศโดยรวม โดยรวมวันนี้กินเสร็จก็จะซ้อมซ้อมใหญ่อีกนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ หน้าสำนักงานนะครับเนาะ นี่ครับ ครับตอนนี้ประมาณตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วครับประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง อากาศดีดีนะครับพี่น้องวันนี้อากาศดีมาก จังสี่เป็นเงียบๆเนี่ยพี่น้อง เงียบๆเนี่ยบ้านพัก เงียบๆเนี่ย ลมวีวีนะ ฝนขึ้นสิบตกแล้วครับผมฝนขึ้นสิบเบิดแล้วฝนหมดแล้ว เข้ามา ขายตั๋ว กะเช็คมาไล่พี่น้องอันนี้เป็นรถของนุสมาศครับผมนุซี่ครับผม นุซี่นะผมออกไม้ป้ายแดงนี่พี่น้องงามๆครับผม ออกไม้ป้ายแดง เป็นบรรยากาศหลังออฟฟิศพี่น้อง บรรยากาศหลังออฟฟิศโอ้อากาศดีๆครับลมอากาศลมวีวีครับพี่น้อง ครับ
ทางบ้านตามหาเสือ เซี่ยวเลย
เสื้อใส่บ่ นี่ครับอันนี้เป็นแฟนพี่หมีครับผมมา
สวัสดีครับ
มาเห็นยังครับเนี่ย
ผมมาจากบุรีรัมย์ครับมาล้างแอร์ให้จันตอดครับ
มาล่างแอร์อาจารย์ตอนโดยเฉพาะเลยครับวันนี้
โอ้
ครับพี่น้องปะ
เซียวเซียวเซียวฮะครับกินบ่ได้ครับนอนแล้วมาล้างแอร์แอร์เพิ่น
ไปเบิ่งแอร์เพิ่นครับว่าเพิ่นล้างแบบใดครับผม
ตัวบักใหญ่เลยเพิ่นนอน
พี่น้องเป็นเป็นเพิ่นเป็นสร้างแอร์ได้ครับผม รับเฮ็ดแอร์ทั่วอาณารอบอาณาจักรพี่น้อง
ไปเพิ่นพี่น้องวัดเทิน
โอ้เย็นดีครับเย็นดี ครับ
เดี๋ยวสิเอาเทอร์โมมาจับเบิ่งมันติดลงได้จักองศา
โอ้โอ้เย็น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 ครับ เพิ่นมาเฮ็ดแอร์ให้อาจารย์ต๊อดพี่น้อง ติดตั้งแอร์ แอร์ตั้งพื้นแอร์ตั้งพื้น เพิ่นตั้งเดี๋ยวมันก็ต้องเช็คด้วยครับพี่น้องเช็คครับผม
เช็คเปรียบเทียบกับตัวนี้ครับตัวนี้สิบเก้าองศามันจะได้
อุณหภูมิ อันนี้สิบเก้าองศานะครับ
ซ้ำกันบ่
แล้วก็มาเช็คใส่กับตัวนี้ครับผมนี่คือสร้างพี่น้องสร้างเพิ่น โอ้ใกล้เคียงพี่น้องใกล้เคียงก็เป๊ะเลยบัดนี้ โอ้เป๊ะเลยพี่น้องบัดนะ
ระยะสามสิบเซน อุณหภูมิต้องเท่ากับเทอร์โม
อืม
หาเบิ่งแต่อุณหภูมิห้องบัด เป๊ะครับแอร์แอร์ปกตินี่เป๊ะเลยครับ
ปกติแม่นบ่โอ้
โอ้ให้นอนได้ไม่ได้หมอเลย
เฮ้ยรายการ
เดี๋ยวจัดต๊อดพี่น้องจัดต๊อดจัดต๊อดไปได้จัดต๊อดแอร์เย็นแล้วไม่ใช่ไหมครับนี่
โอ้ ยไปหานั่งไม้เลยมาเด้อบาท
สุดยอดพี่น้องแอร์เย็นละ
โอ้ยมือขึ้นนี่เฮียไหลไข่ย่อยอยู่
ครับผมสุดยอดอาจารย์ต๊อดเนาะ
พอดีเซียวมาก็เลยให้เซียวจัดการให้เซียวเขาเฮ็ดงาน เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่
นั่นแอร์เดี๋ยวส่งเลยตัวนี้ ครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม
จุกอันนี้เขาปิดแล้วบ่ล่ะหมอ
ปิดตัวบ่ปิดน้ำไหลเข้าดังเจ้าของนี่น่ะบ่มี
ยัง ยังหน่อย
หาหน่อยมาใส่ก็ได้เพราะว่าพอประสันมันติด หาคู่หน่อยมาใส่ก็ต่อต่อใส่คู่ไว้ยามเช้าจะหิวไปหิว
มันย่อยเย็นบ่
หน่อย
บ่บ่นี่ดอกเดี๋ยวประธานเฮาสิจังเปิดใส่แก้วไว้กินก่อน
อืม โอเคเรียบร้อยแล้วพี่น้องประมาณนี้แล้วครับผม ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ชมบรรยากาศนะครับเนาะบ้านพัก แล้วก็มื้อนี้ช่างหน่อยขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาพี่น้องสุดท้ายนี้ก็สิไปหา ไปแลกเงินพี่น้องเฮ็ดแลกเงินมาเฮ็ดมาอะไรนะครับเนาะก็สิไปกับพี่หนิง พี่หมีกับแฟนเพื่อนครับผมสามสี่คนรถพี่หมีพี่หนิงไปครับผม พี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ซ้ำเท่ากันพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ